มีไหมเนาะหลังที่สามอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับผม ดูนะ หลังที่สามหลังที่สาม เฮ้ยเอ้าท่านผู้ชม กลับผมหาย เอ้าไหน ไปไหนเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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  นู่นเชือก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 แดง ไหนฮะไหนฮะมีมีไหมเนี่ย ฮะ ไปครับผมเราไปดูหลังที่ผมดักหวานไหมผมอยู่ข้างหน้านู่นนะ เกาะเดียวนะผมตรงนู้นเลยนะผม มีหกหลัง แต่โอ้โหแต่ผมบอกได้เลยว่ารูแบบอลังการงานสร้างนะผมเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะผม สุดๆครับผมตรงนี้ฮะ โอ้ ดักมากยังไม่เคยเจอรูที่ว่ามันเยอะขนาดนี้เลยผม อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้รับชมเลยนะฮะ เอาวันนี้ผมพามาดักหนูผม <laughs> ไม้นี้เป็นหมายที่ห้านะผมผมพามาดักหนูด้วยกันนะตอนนี้ประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มผมวันนี้ผมออกมาช้านะฮะก็ ติดธุระที่บ้านเล็กน้อยนะผมก็ออกมาช้ากันหน่อยนะ เดี๋ยวผมพามารับชมนะผมวันนี้ฝนตกประมาณสักสองทุ่มผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงฮะก็วันนี้ เหยื่อก็จะเป็นนี่นะผม น้ำหอมดักหนูนะผมเนี่ยที่ผมเอามาใส่เมื่อเย็นนี้ผมดักเสร็จก็ประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> อู้เดี๋ยวนี้ พายุเข้าครับผม <laughs> ดักค่อนข้างยากฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมฝนตกมาตอนสองทุ่มครึ่งมารอบนึงฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่าจะมีแต้มให้รับชมไหมนะครับผม วันนี้ผมลงไว้สิบหลังนะก็ มีอยู่หมายหนึ่งรอยกัดแบบโอ้โหแบบเต็มเลยแค่เกาะเดียวนะผม เกาะเดียวเนี่ยผมใส่ไว้หกหลัง <laughs> กะว่าต้องเอาให้ได้เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันว่าจะมีไม่มีนะผมอีกสี่หลังนี่คือดักแบบกระจายกระจายนะผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีไม่มีนะผมอีกสี่หลัง เดี๋ยวอีกสี่หลังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมด้วยกันไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับผม ลุ้นด้วยกันเลยหมายนี้ผมก็เคยมาใส่เบ็ดนะผมกัดเบ็ดเหมือนกัน <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าอะไรนักหนาผมผม หมายแถวบ้านผมนี่คือหนูมันค่อนข้างเยอะครับผม <laughs> ปักเบ็ดดักแงบดักตุ้มปลาไหลมันกัดของผมหมดนะฮะ <laughs> ต้องจัดการนะผมไปเราไปลุ้นด้วยกันเลยจะมีไม่มีนะครับผมหลังแรกนะฮะ ลุย ไปฮะดูหลังแรกด้วยกัน <laughs> มีแต้มมันมีแต้มนะฮะ หลังแรกของเรา หลังแรกของเราอยู่นี่นะฮะ ยังอยู่ครับผม <laughs> อ่ะโอเคไปฮะ ลุ้นหลังต่อไปกัน หลังที่สองหลังที่สอง หลังที่สองก็ยังมีครับผม <laughs> หลังที่สองยังอยู่ฮะเนี่ย หลังที่สองยังอยู่เลย นิ่งครับ ไม่เป็นไรผมดูด้วยผม ดูดูรอย <laughs> ตรงนี้หมามาขุดครับผมโอ้ย มาขุดไล่หนูหมดเนี่ย นี่ครับผม <laughs> นี่ฮะ ดูรอยหนูเออดูรอยหมาขุดนะผมเนี่ย ไล่หนูหมดเลยอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ปล่อยไปฮะไปไปดูกัน หลังต่อไป เราไป ดูกันต่อฮะ หลังที่สองไม่มีแต้มแล้วผมดูหลังที่สามกันต่อฮะ มีไหมเนาะหลังที่สามอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผม ดูฮะ หลังที่สามหลังที่สาม เฮ้ยเอ้าท่านผู้ชม กลับผมหาย เอ้าไหน ไปไหนเขาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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  นู่นเชือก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 แดง ไหนฮะไหนฮะมีมีไหมเนี่ย ฮะ ไหนไหน เอ้า เฮ้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับผม เอาท่านผู้ชม <laughs> ดูแล้วโอ้ หลุดเฉยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้นี่ฮะ ไม่ได้กินเฉยเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นี่ผมเห็นตัวดำๆโอ้ผมเห็นมันอยู่เนี่ยตัวดำๆ เอ้ย พลาดท่าพลาดท่าเอาโอเคเดี๋ยวผมขอ ดักใหม่ฮะ อ่ะโอเค <laughs> ผมดักใหม่แล้วครับผมเนี่ย โอ้ อดเฉยเลยอ่ะ ไม่น่าพลาดนะผม เมื่อกี้นี้ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้ผมเนี่ยผมเห็นตัวดำๆมันอยู่ตรงนี้ผมคิดว่ามาโดนกลับผมที่ไหนได้ไม่โดนนะผมอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปฮะ ไปครับผมเราไปดูหลังที่ผมดักหวานไว้ผมอยู่ข้างหน้านู่นนะ เกาะเดียวนะผมตรงนู้นเลยนะผม มีหกหลัง แต่โอ้แต่ผมบอกได้เลยว่ารูแบบอลังการงานสร้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผม สุดๆครับผมตรงนี้ฮะ โอ้ ดักมากยังไม่เคยเจอรูที่ว่ามันเยอะขนาดนี้เลยผม นิดเดียวนะผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าผมเนี่ยตรงตรงไอ้เหลืองๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราดูด้วยกันเลย ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นนะฮะ ดูหลังแรกเลยครับผม หลังแรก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 เฮ้ย เนี่ยหลังแรกท่านผู้ชม กลับดีแต่ไม่ดูนะ เอ้า คุยเฉยเลยอ่ะ กลับดีไม่โดนได้ไงเนี่ย โอ้ย เนี่ยดูรูผมเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชมดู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  เนี่ย โอ้โห อ่ะดูดูไป หลังสอง หลังสองเนี่ยนี่ผม ผมดักปากรูปากรูเลยนะผมเนี่ย ดักแบบติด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 เลยนะผม ดูผม ดู หลังสามหลังสามนะ หลังสามไม่โดนนะผมดูรูผมเนี่ย โอ้โห นี่ครับผม รูแบบใหม่ๆเลยผมเนี่ย เออ อันนี้อีกอันนึงครับผม ดูนะผมเนี่ยเอาข้าวมากัดกันอยู่ข้างบนเลยผมเนี่ย หลังนี้ยังไม่โดนครับผม ไปฮะ ดูหลังสี่ หลังสี่ก็ยังไม่โดนนะผม หลังสี่ยังไม่โดนอืม หลังห้าหลังห้าหลังห้า หลังห้าก็ไม่โดนนะผมเนี่ย อ้า โหดูดูนะผมเนี่ยหนูเนี่ยกัดทำลายข้าวอย่างเยอะเลยผมเนี่ย นี่ฮะ โห นี่นะผม ดูรอยกัดทำลายข้าวนะผมเนี่ย เป็นแถบเป็นแถบเลยผมเนี่ย เอาข้าวขึ้นมากัดเต็มเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอฉีดน้ำหอมอีกทีนะครับผมเพราะฝนมาตกนะฮะ อันนี้ผมไล่ฉีดน้ำหอมหมดแล้วนะผมเนี่ย เฮ้ย แล้วมันจะออกกันมาอีกไหมเนี่ยแต่ผมว่าหนูไม่มีมีตัวตัวอยู่ตัวเดียวแล้วผมเนี่ยฮะ ผมไล่ฉีดหมดแล้วผมไปเราไปดูหลังต่อไปฮะ ฝนมันตกเลยครับผมช่วงนี้พายุเข้าครับผม เอ้ย เสียดายเสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับผม ไปดูต่อ ดูหลังต่อไปกัน หลังต่อไปอยู่นี่ครับผม หลังนี้เป็นไงฮะ หลังนี้ก็ยังอยู่ผมนี่ฮะ อืม ไอหลังที่สมควรโดนก็ไม่โดนนะผมนี่ฮะอ้าวโอเคเดี๋ยวผมขอฉีดน้ำหอมฮะ สรุปแล้วค่ำคืนนี้โอ้ไม่ได้ตัวเลยผม ดีดกี่หลังเนี่ยดีดสองหลัง ไม่ได้ตัวเลยครับผมโอ้เสียดายเสียดายมากเลยครับผม โอ้ โอ้ใครจะมีอุปกรณ์ที่ว่าแบบว่าไงอ่ะถ้าลองแบบว่าไง ถ้าหนูเข้ามาแล้ว ให้โดนเลยครับผมนี่ฮะจะดีมากเลยผมกับเหล็กเนี่ยยังมีโอกาสพลาดได้ผมขนาดดีดแล้วยังไม่ยังไม่ได้ตัวเลยผมเมื่อกี้นี้ผมดูแล้วผม เอ่อมีเอ่ออะไรอะมีขนติดเลยขนยาวเป็นนิ้วอย่างนี้เลยครับผมเนี่ยโอ้เสียดายผมเนี่ย แล้วถ้าลองโดนอย่างนี้แล้วผมเนี่ยเข็ดแล้วผมเนี่ยจะไม่มีตัวเข้าแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่แล้วเนี่ยฮะ กับเหล็ก โอกาสพลาดก็ยังมีผมเนี่ยขนาดดีดแล้วยังไม่โดนโอ้เซ็งเซ็งเซ็งอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีตอนช่วงเช้าผม ตอนนี้สี่ทุ่มไม่ได้ตัวผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนช่วงเช้านะฮะผมโอเคครับ ครับผมก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณตีสี่นะครับผม <laughs> โอ้ ถ่ายมาอย่างดีครับผม <laughs> ลืมเปิดเสียง <laughs> อ่ะผมดูมาแล้วก็ เมื่อกี้ผมดูตรงนู้นมาสองหลังยังไม่ได้เก็บอันนี้หนึ่งหลังครับผม ก็เป็นสามหลังนะฮะก็ยังเหลืออีกเจ็ดหลัง <laughs> ก็ยังมีอยู่ตรงข้างหลังผมผมอีกหกหลังแล้วก็ฝั่งข้างในอีกหนึ่งหลังเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันหลังที่เมื่อคืนนี้ดีดแล้วไม่โดนนะครับผม หลังแรกที่ดีดแล้วไม่โดนนี่ผมเก็บมาแล้วฮะก็ยังนิ่งเหมือนเดิมผมช่วงช่วงเช้านะเดี๋ยวเราดูหกหลังตรงที่ว่าผมดักไว้ที่เกาะนะผม ตรงเกาะเดียวนะฮะรูโคตรรูเลยนะผม <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยมีไม่มีนะลุ้นๆด้วยกันนะผม ไปฮะ ดูหลังแรกด้วยกันอยู่ข้างหน้านู่นนะ นะฮะตรงที่ผมใช้ไฟนะผม ไปเลย น้ำเยอะนะครับผม น้ำมาอีก ไหลอูอาเลยครับผม ไปฮะดูหลังแรกด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันฮะ จะมีโดนไหมเนาะ โอ้ มันเข็ดหมดเลยนะนี่ผมว่าเนี่ย เมื่อคืนนี้หลังเมื่อคืนนี้หลังนี้นะผม ดีดนะฮะ เออเช้ามาเป็นไงเงียบหมดเลยหลังนี้เขาเงียบนะฮะ ไปครับผม ดักปากรูมันรู้ว่าผมเนี่ย ไม่เข้าเลยครับผมเนี่ย หลังนี้ก็เงียบครับผม ดูหลังนี้บ้างฮะ หลังนี้หลังนี้ก็หลังนี้ก็เงียบครับผม นะฮะดูหลังนี้บ้าง นี่นะผม ดักผมดักผมดักใกล้รูเลยผมเนี่ย รู้ครับผมเนี่ย หลังนู้นละหลังนู้นก็หลังนู้นก็ยังเงียบผมโอ้ เซ็งเลย หกหลัง มีตัวมาใกล้เลย โอ้แต่มัน กัดข้าวน่าดูเลยผมเนี่ยโอ้โหแสดงว่ามันรู้จัดเลยนะเนี่ย ดึงข้าวขึ้นมากินเต็มเลย โอเคแล้วผมขอเก็บครับผมหกหลัง โอ้ยอะไรกัน ไม่มีตัว มันไม่ใช่มันไม่มีตัว มันมีตัวผมแต่มันรู้ ไม่เข้าเลย โอ้โห ผมดูหลังต่อไป หลังสุดท้ายนะครับผม เป็นยังไง เป็นยังไง หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้หลังสุดท้ายก็ยังอยู่ครับผม อ่ะแต่ผมขอเก็บฮะ อ่ะครับผม สรุปแล้ว ค่ำคืนนี้ ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง มีดีสองหลังก็ไม่ติด เช้ามา มันรู้ครับผมเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย หนูแถวบ้านผมนี่ ถ้าโดนแค่ครั้งเดียวนี่คือ ไม่มาเข้า ไม่เข้ามาใกล้ครับฮะ ต้องทิ้งช่วงนะผม ต้องทิ้งช่วงประมาณสักครึ่งเดือนนะฮะ ถึงจะมาซ้ำได้นะผม โอ้โห เดี๋ยวผมต้องหาอุปกรณ์ใหม่แล้วฮะ กับเหล็กนี่ ชุดนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแรง เดี๋ยวนี้กับเหล็กคุณภาพไม่ดีครับผมเนี่ย พอใช้แรกๆก็ดีนะผม หนีบอยู่ดีนะ พอหลังๆมาหนีบไม่อยู่นะผมเนี่ย <laughs> แปลกมากเลย คุณภาพของที่ว่า ชุดของปีเนี้ยที่ผมทำกับเหล็กที่ที่ผมทำกับโมผมเนี่ย ผมใช้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ ประมาณสักเดือนกว่าหรือสองเดือนเนี่ย ชักเริ่มไม่ค่อยอยู่แล้วผมเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วผม โอ้ไม่เรื่องเลย เดี๋ยวผมต้องหาอุปกรณ์ใหม่นะ เดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ที่ว่าเอาให้มันชัวร์ผมเนี่ย คือว่าถ้าเข้าแล้วต้องได้ตัว <laughs> อ่ะ ก็โอเคครับผม ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากิน แล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม